เจริญธรรมสุขดีค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศอะไรบ้างคะน้องจิ๊บคะ
ค่ะ วันนี้จิ๊บแพรลายไม้กล้าจนนะคะ กับพี่เอ็มออนแซ่ลิมนะคะ เราก็มาในวันพืชมงคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้น ก็คืออาจารย์เนี่ยให้ข้อมูลแล้วว่าวันนี้เป็นวันพืชมงคล ซึ่งจริงๆเราก็ลืมไปแล้ว แต่ว่าในวันพืชมงคลที่นี่บนภูผาคว้าน้ำเนี่ยมีความพิเศษก็คือเรามาทำอะไรคะพี่เอ็ม
เรามาทำรวมพลังปลูกถั่วแป๋กันค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งของพวกเรานะคะ
อือหือ
ก็คือเป็นการที่หลอมรวมพลัง ใช้บอกว่าอาจารย์มักจะพูดอยู่เสมอว่า พวกเราไม่เก่ง แต่พวกเราสามัคคีกันนะคะ เราค่ะการทำอะไรที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำร่วมทำกิจร่วมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พร้อมเพรียงกันทำพร้อมเพรียงกันเลิกนี่แหละ อันนี้ก็เป็นอีกภาวะอย่างหนึ่งอันนี้
แล้วเหตุผลที่เราเลือกถั่วแป๋เพราะอะไรคะพี่เอ็ม
พูดว่า ค่ะ อันนี้ถั่วแป๋เนี่ยจริงๆแล้วเกิดง่ายกินดี แล้วก็เป็นเป็นเอ่อเป็นถั่วที่ใช่
อืม พืชพื้นเมือง
ซึ่งอาจารย์บอกว่ากินดีปลูกง่ายอ่าให้เรามาทำกันเพราะเนี่ยเราก็จะมีถั่วหลากหลายไว้รับประทานกันตอนที่
อืม อืม อืม
เวลาชวนกันปลูกนี่แหละ แล้วของเขาเป็นพุ่มเวลาเก็บข้างในเนี่ย ข้างในเขาก็จะมีหลากหลายสีใช่ไหมคะ
อ่าฮะก็ก็เห็นบอกว่าถ้าบางบางฝักเนี่ยอาจจะมีห้าห้าสีในฝักเดียวเลย
ห้าสี อ่า
เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าได้คุณค่าทางอาหารค่อนข้างครบถ้วน
อือฮึ
แล้วก็เกิดง่ายด้วยนะคะ
อือฮึ
แล้วเขาชอบดินแบบดินภูผานะเหมาะกับเขามาก และที่สำคัญค่ะ เราอยู่ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละเป็นชื่อของตำบลป่าแป๋ค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับอาจารย์แล้วก็พี่น้องเรานะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
เนี่ยถั่วแปะนี่เป็นถั่วแข็งแรง คนกินก็จะแข็งแรง ถั่วแปะนี่เขามีห้าสีนะถ้าเขาเกิดง่ายง่ายขนาดดินทรายก็จะเกิดได้อย่างดีเลยพุ่งพุ่งพุ่งเลยนะเกิดได้ทุกเม็ดเลยแล้วเกิดอย่างดีอย่างแข็งแรง ดินไม่ค่อยมีปุ๋ยเท่าไหร่ก็เกิดได้นั่นแสดงว่าเขาเป็นถั่วที่เรียกว่าขึ้นได้เก่งอะนะเกิดได้เก่งในอะไรล่ะดินทุกรูปแบบอะนะดินทุกสภาพแสดงว่า เขากอบกอบเป็นชีวิตได้ดีเขาเป็นถั่วที่แข็งแรงคนกินก็จะแข็งแรงยิ่งมีสีห้าสีเลยโอ้โหสมดุลร้อนเย็นครบเลยนะอ่าก็จะแข็งแรงอายุยืนนี่เลยเป็นถั่วมงคลเราจะปลูกถั่วมงคลกันในวันพืชมงคลนี้อ่าถั่วแปะ
เราไม่มุ่งแต่รู้จะสู้อดทนจะฝึกเป็นคนจน ผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่มุ่งแต่รวยจะช่วยแบ่งปันจะเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ เพื่อวันใหม่ นี่คือวิธีแห่งการทำดี มาเถิดเราพร้อมพลีก้าวไป ปลุกมวลมนุษย์ให้ตื่นจากหลับไหล หันกลับมา เพิ่มศรัทธา กล้าท้าทายหันหลังให้ความรวย
สภาวะช่วงนี้ก็คือมันจะมีอาการที่แบบว่ารู้สึกถึงความแตกต่างอะค่ะของกิเลสที่เราเห็น อย่างวันนี้ตอนทำงานน่ะเราจะรู้สึกว่ามันหนักเนาะทำงานน่ะอึดอัด หนักพอพูดว่าไปทำงานหรือไปเรียนเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันกดดันกดดัน แต่พออาจารย์เสร็จจากงานอาจารย์บอกว่าอ้าวฉลองเนี่ยพอคำว่าฉลองเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันสนุกสนาน มันต่างกันอยู่อะค่ะตรงเนี้ยก็จะพยายามจับกิเลสตัวนี้แล้วก็ล้างกิเลสตัวนี้อยู่ค่ะในวันพืชมงคลนี้ที่อาจารย์พาเราปลูกเนาะถั่วแป๋เป็นพืชมงคลของที่นี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
เจริญธรรมค่ะป้าน้อง
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ความ รู้สึกดีค่ะ ได้มารวมหมู่ปลูกถั่วเนาะ มันก็เหมือนได้มาสานพลังไง มาทำสิ่งดีก็คือ ก็อาหารหลักของพวทก็คือข้าวถั่วงาอยู่แล้วนะ แล้วมันก็เราได้มาทำในวันพืชมงคลก็เป็นเอาฤกษ์เอาชัย ก็ได้ออกจากครัวมาแล้วก็มาปลูก ถั่ว เพื่อไปเป็นอาหาร เพราะว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก เป็นอาหารคือที่พึ่งของเราที่เราต้องอาศัย ที่เราต้องกินใช้ ก็ดีค่ะ ได้ความเบิกบานผาสุกยินดีแจ่มใส ไร้ทุกข์ไร้กังวลค่ะ